สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนช่องของ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่วยนะครับ <coughs> ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับวันนี้ รู้สึกว่าเสียงจะเปลี่ยนนะครับเซียนขอนแก่นวันนี้ อากาศไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่นะครับเสียงพูดก็รู้สึกจะเปลี่ยนไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ <coughs> วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่วยแต่ต้องเล่นอย่างมีสติคำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจหน่อยมัดรวมราวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี เราวินเราก็มีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับลาวพัฒนาอย่าลืมนะครับเรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนาด้วยนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดเด็ดหวยดังๆจากทางช่องนะครับ หลังจาก ผมจะวางแนวทาง ฮานอยวันนี้ให้ เรียบร้อยแล้วผมก็จะวาง ตำไทยนะครับตำไทย ชุดที่สองให้มันนะครับผมจะ วางชุดที่สองให้นะครับตำไทยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปแนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบหกนะครับสรุปแนวทางหุ้นนอยรวมวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นนอยรวมนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันเลย ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับวันนี้เซียนขอนแก่นรู้สึกว่า <coughs> เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ อ่ารู้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมเรามาดูไปพร้อมๆกันสำหรับแนวทางสรุปผลวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นสรุปผลวันที่ยี่สิบหกนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยครับ รู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับรู้สึกไม่ค่อยสบาย ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผมอ่ะ เรามาสรุปกันนะครับวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ยี่สิบหกนะครับเด่นวิ่งรูดแปดเด่นวิ่งรูดเจ็ดนะครับ <coughs> เด่นวิ่งรูดแปดเด่นวิ่งรูดเจ็ดจับคู่ชุดเด่นนะครับแปด เจ็ด หนึ่งชุดนะครับ เบิ้ลแปด แปด เจ็ด เจ็ดนะครับสำหรับเด่นวิ่งรูดนะครับต้องมีมาให้เห็นแน่นอนสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่มีทุนเยอะๆนะครับก็สามารถนำไปเล่นสิบ สิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับ เซียนขอนแก่นนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ เด่นวิ่งรูดแปดนะครับจับคู่ไปที่แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามแล้วก็แปด สี่นะครับผม ลมมันแรงนิดนึงนะครับผม อ่า ส่วนวิ่งรูดเจ็ดนะครับวิ่งรูดเจ็ดก็จับคู่ไปที่เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามแล้วก็เจ็ด สี่นะครับสำหรับ วิ่งรูดเจ็ดส่วนตัวจอเน้นๆนะครับวิ่งรูดแปดนะครับจอเน้นๆไปที่แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่นะครับผม <coughs> จอเน้นๆเจ็ดนะครับวิ่งรูดเจ็ดจอเน้นๆก็คือเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับ เน้นสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับส่วนตรงกลางนะครับตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับกันทุนตรงกลางนะครับกันทุน เน้นสี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายอ่า มาดูกันเลยครับลาวสตาร์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบนหนึ่งสามสามล่างห้าหก นะครับหนึ่งสามสามล่างห้าหกอ่าวันนี้ลาวสตาร์แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดไปนะครับหลุดไป เราก็มาดูเฉพาะกิจกันนะครับเฉพาะกิจ <coughs> เฉพาะกิจนะครับบนสี่ สามเก้านะครับล่างห้าเจ็ดนะครับสี่สามเก้าล่างห้าเจ็ดก็ เฉพาะกิจก็เข้าวิ่งเจ็ดนะครับเข้าที่วิ่งเจ็ดนะครับ เฉพาะกิจเข้าวิ่งเจ็ด นะครับผม จับคู่ไม่ถึงนะครับถ้าท่านใดที่นำไปเล่นสิบเก้าประตูก็ได้ห้าเจ็ดนะครับ เซียนขอนแก่นจับคู่ไม่ถึงนะครับจับถึง เจ็ดสี่นะครับจับถึงเจ็ดสี่ นะครับ อ่ะ เฉพาะกิจนะครับก็ใครนำไปเล่นสิบเก้าประตูก็ได้ไปที่ห้าเจ็ดนะครับเข้าวิ่งเจ็ดนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษนะครับบนเจ็ดห้าเจ็ด ล่างเจ็ดแปดนะครับเจ็ดห้าเจ็ดล่างเจ็ดแปดก็เข้าวิ่งเจ็ดอีกนะครับเข้าวิ่งเจ็ดอีกนะครับ เจ็ดหลักร้อยเจ็ดหลักหน่วยนะครับ มาห้าเจ็ด สิบเก้าประตูอีกเหมือนเดิมส่วน ล่างนะครับเจ็ดแปดก็เข้าไปที่ ตัวเด่นสอง ตัวเด่นนะครับจับคู่เจ็ดแปด แปดเจ็ดนะครับก็ ถือว่าเข้านะครับหน่อยรอบพิ อ่านอบพิเศษนะครับ แปดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ ยินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ตามนะครับผม มามาดูกันต่อนะครับหน่อยรอบปกติ หน่อยรอบปกตินะครับบนแปดเจ็ดสามล่างหนึ่งสอง ก็รอบปกตินะครับ <coughs> รอบปกติก็เข้าวิ่งแปดเข้าวิ่งเจ็ดนะครับ เข้าวิ่งแปดเข้าวิ่งเจ็ด เจาะเน้นๆนะครับอ่าเจ็ดขอนแก่นเจาะไปที่เจ็ดสามนะครับก็ หน่อยรอบปกตินะครับปกติมาเจ็ดสามตรงๆนะครับ ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผม มาดูกันต่อนะครับมาตามกันต่อหน่อยรอบ วี ไอ พี นะครับหน่อยรอบ วี ไอ พี บนนะครับสองหกสามล่างหกหนึ่งวันนี้หลุดไปนะครับหลุดไป เดี๋ยว <coughs> แนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้หลุดไปนะครับวันนี้หลุดไปจะ วี ไอ พี นะครับ สรุปนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ตามนะครับ วันนี้เรามาตามกันต่อนะครับมาสู้กันใหม่นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดพศสองพันอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือ เด่นวิ่งรูด เจ็ดกับหกนะครับจับคู่ชุดเด่นก็คือเจ็ดหก หนึ่งชุดนะครับ เบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ด หกหกนะครับเจ็ดเจ็ดหกหก สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมีมาให้เห็นแน่นอนนะครับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นวิ่งรูดเจ็ดวิ่งรูดหกนะครับใครไม่ชอบวิ่งรูดเจ็ดก็วิ่งรูดหกแต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ที่วิ่งรูดเจ็ดนะครับ ท่านใดที่มีทุนเยอะๆก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันเลยนะครับจับคู่ชุดเด่นนะจับคู่นะครับวิ่งรูดเจ็ดนะครับ จับคู่วิ่งรูดเจ็ดก็ไปที่เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็ตามมาด้วยเจ็ด สามนะครับ ส่วนวิ่งรูดหกนะครับวิ่งรูดหกจ่อไปที่จับคู่ไปที่ หกเก้านะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็ตามมาด้วยหกสามนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ จับคู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเจาะกันเน้นๆนะครับเจาะเน้นๆกันไปที่วิ่งรูดเจ็ดนะครับเจาะเน้นไปที่เจ็ดเก้านะครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับส่วนวิ่งรูดหก เซียนขอนแก่นก็เจาะเน้นๆไปที่ หกเก้า หกศูนย์ หกสองแล้วก็หกสามนะครับ เน้นสี่คู่หน้านะครับเน้นสี่คู่หน้านะครับ แล้วก็เน้นสี่คู่ท้ายนะครับผม แนวทางของเซียนขอนแก่นส่วนตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับ ตรงกลางนะครับกันทุนนะครับผม กันทุนนะครับผมตรงกลาง อ่ะ <coughs> สำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับอย่าลืมเข้ามาในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีนะครับทอทหาร สระอีนะครับแล้วก็จุดนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ บี ที Channel นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจเซียนขอนแก่นด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารนะครับก็ เซียนขอนแก่นอัปเดตใหม่ๆก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับ วันนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เราเข้ากันเราเข้าติดต่อกันมาหลายงวดนะครับแล้วก็ มาดูกันต่อนะครับว่างวดนี้จะเดินดีจะเดินต่อไหมนะครับผมสำหรับลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันเดือนสิบเอ็ดนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับลาวพัฒนาแล้วก็มีมีนัดพบกันนะครับอ่า สำหรับวันนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ฝาก เป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ วันนี้ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ